ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Bee Swarm นะฮะก็ขออภัยที่หายหายไปนานนะฮะอ่ะก็มีท่านผู้ชมได้ขอให้ผมเล่นเกมอ่า Roblox นะ map อ่าผมลืมชื่อละผมลองไปเล่นแล้วคือมันก็โอเคนะแต่ผมมันไม่ใช่แนวแนวผมเนาะอ่าแต่ถ้าคนเขาขอเยอะก็เดี๋ยวจะทำคลิปลงให้เนาะอ่าโอเคนะสำหรับแบบนู้นนะโอเคซึ่งวันนี้ก็ที่จริงจะกะว่าจะลงแบบเกมอื่นนะเห็นคนเขาขอมาว่าพี่ทำคลิปก่อนเอ่อสับปะรดหน่อยได้ครับผมมาแบบพิเศษเลยก็ต้องขออภัยเนาะคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆนะฮะซึ่งใช่ครับไม่ได้สอนแค่สับปะรดแต่สอนวิธีการหาของการแต่การ flower strawberry pineapple blueberry นะฮะอ่าหาแบบหายังไงให้ได้เร็วนะฮะคือก็เข้าใจว่ามันก็ช้าเนาะแบบฟาร์มสับปะรดเนี่ยมันได้ช้ามากเลยแต่ผมก็เคยบอกแล้วเนาะซึ่งบางคนก็พลาดบางคนก็ไม่พลาดนะโอเคซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวรวมให้ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอสอนสับปะรดก่อนแล้วกันเพราะว่าคนเขาขอสับปะรดนะฮะโอเคไปเริ่มกันซึ่งเราขอออกมาก่อนจะเห็นว่าผมเนี่ยเวลาแบบแป๊บเดียวนะผมก็จะได้สับปะรดหนึ่งหนึ่งละแต่บางคนไม่ได้นะฮะโอเคซึ่งวิธีการได้สับปะรดนั้นทำยังไงครับอันดับแรกมา pineapple อยู่แล้วแน่นอนใช่ครับ pineapple อันดับสองครับเห็นใบไม้แงะใบไม้แล้วก็เก็บครับผมแค่นี้แหละครับว้าวอันดับสามก็พยายามแบบทำยังไงก็ได้นะฮะคือแบบเดินแบบพวกอะไรพวกนี้เพราะว่ามันก็มีโอกาสนะตั้งแต่เหมือน step แรกคือใช่ครับมันสามารถ drop ได้นะในการที่เราเนี่ยเก็บเรื่อยๆจะไม่เก็บใบไม้นะมันมีโอกาส drop อยู่โอเคซึ่งถ้าจะให้ง่ายเนี่ยใช้วิธีที่สองจะง่ายสุดก็คือเห็นใบไม้ใช่ปะก็จัดเลยล่อใบไม้นะฮะอ่าล่อเลยนะฮะล่อใบไม้ไม่ต้องกลัวฮะใบไม้มันก็ก็ใบไม้นั่นแหละแต่ก็ระวังเจอตัวที่ต้องข้างนะมันก็คล้ายๆเอ่อด้วงนะฮะเออคล้ายๆด้วงแต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรโอเคถามว่ามีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมมีครับแตกต้นไม้ว้าวแตกต้นไม้นะฮะวิธีที่สี่คือแตกต้นไม้ biome นี้เลยผมขอเรียกว่า biome นะหรือ field นั่นแหละมัน biome คือแบบพื้นที่ถ้า field ก็ก็แปลว่าพื้นที่เหมือนกันก็ปล่อยไปแล้วกันครับ วิธีเตะปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วคิดว่ามันได้เยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ต้นไม้ที่โตนะฮะอ่าเช่นง่ายๆเลย legendary ก็คุณจะได้น้อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีคนอื่นมาแย่งด้วยนะฮะอันนี้พูดในความจริงนะฮะ อันนี้จริงๆอะแบบต้นธรรมดาเราก็ยังได้นะเออ เออ legendary ก็เนี่ยคนโหดระดับผมปุ๊บปั๊บพายุมาปั๊บหายหมดก็ เองนะฮะก็พยายามต้นพวกเนี้ยต้นเริ่มแรกก็พอแล้วนะฮะไม่ต้องไปหรูหรามากแต่ถ้าได้หรูหราแล้วสมมติคนโหดนะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเก่งแหละอืมแต่ถ้าคนแบบไม่ได้โหดก็ หนึ่งปีสองปีก็ นะฮะประมาณนั้นโอเคต้นสับปะรดเนี่ยเราสามารถข้ามมอนได้นะก็จะกลายเป็นวิธีที่ห้าเอาผมนับใหม่หนึ่งไปไบโอมสับปะรดแล้วก็ นั่นแหละฟาร์มตรงนั้นแหละมันมีโอกาส drop นะ สอง เราจะมาดูนะฮะแล้วก็เล่ามันก็มีโอกาส drop แหละแต่น้อยฮะ โอเคหนึ่งนะหนึ่ง ไป biome นะฮะอ่ะผมไปด้วยไป biome ที่จะต้องการฟาร์มปิ้งผมต้องการฟาร์มสับปะรด โอ้ ขุดขุดขุดไม่ drop วิธีอ่ะเดี๋ยวผมจะ ขุดอ่ะรอลุ้นโยนกันว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ แต่ผมจะไม่ขุดใบไม้นะใบไม้อยู่ไหนผมจะไม่ขุดนะ ไม่ เรียบร้อย อ่ะ มันมีโอกาส drop นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะฮะสับปะรดตรงนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ขึ้นไหมขึ้นขึ้นหนึ่งไม่เกี่ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวโอ้โห กลับมาก็นั่นแหละครับถือว่าขึ้นแล้วกันสอง เก็บใบไม้หรือล่อใบไม้เลยนะฮะสาม ปลูกต้นถั่ว นะฮะปลูก เต ฆ่า monster ครับ และวิธีที่ห้าไม่ค่อยจะแนะนำคือปลูก biome อื่นปลูกต้นไม้ biome อื่นเช่นปลูกตรงนี้ ก็ มันก็ drop แต่ drop น้อยฮะ ที่ฆ่า monster คือฆ่าพวกนี้นะฆ่าบอสก็ได้นะก็มีโอกาสได้อยู่ ครับซึ่ง ถามว่าเล่นแองช่วยไหมช่วยวิธีที่หกคือแองนะครับ ว้าว ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปดูกันนะต้นขาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูนะ ดูนะดูนะ ผมช่วยโอเคพอ อ่ะจะมีสับปะรดอยู่นะมีขีดด้วย ไม่มีใครเก็บก็ขอแล้วกัน โอเค ก็จะเห็นว่าส่วนมากจะเป็นสตรอเบอรี่นะจะไม่มี pineapple ครับ ตั้งแต่ sunflower สตรอเบอรี่ pineapple และบลูเบอรี่ทั้งหมดที่ผมพูดมามันใช้ได้หมดทุกที่เลยครับ โอเค มาบอกกันว่าพื้นที่ไหนโอกาส drop pineapple มากนะครับ อ่า แค่พื้นที่นี้ที่เดียวนะครับ เอาพี่แล้ว Clover Field Pumpkin ล่ะ อ่าถามว่ามัน drop ไหม drop แต่มันไม่ได้ drop pumpkin จะจบมากนะฮะ มันจะโอกาส drop ชีสเยอะกว่า ใช่ครับ พื้นที่ที่มันไม่เจาะจงจะ drop ชีสเยอะกว่าอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะ drop เอ่อไม่ได้ไม่ได้ชีสเยอะแหละ มันจะ drop อ่าพวกบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย อ่า ยกเว้นถ้ายกเว้นจริง ๆ มันแค่ pumpkin อ่ะ มันเพราะว่ามัน มันโอกาส drop มันนี่นะแต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆฆ่า monster อืม แมงตีดนะฮะตั๊กแตนบ้านเรานั่นเองก็ครับมีโอกาส drop นะฮะอ่ะได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะหรือวิธีสุดท้ายของสุดท้ายเลย เล่นกระดานบอร์ดนะฮะนี่ได้แล้วยี่ห้านะอ่ะถ้าอยากได้ยี่ห้าก็พยายามหาละแวกแถวนั้นนะฮะอ่าแล้วแต่คุณนะฮะว่าจะคุณจะดวงดีหรือไม่ดีนะฮะแต่ผมไม่เอานะปิ้งเนี่ยประมาณแบบนี้แหละฮะอ่ะทวนนะอ่าทวนหนึ่งไป biome ที่เราต้องการฟาร์มสองเก็บใบไม้สามปลูกต้นไม้เตสมอง error นะฮะทำงานหนักเกินไปนะครับหลังจากไปรอดอฆ่า monster อ่าฆ่า monster อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหนึ่งไป biome ที่ชอบเอ้ย biome ที่ต้องการไม่ใช่ที่ชอบแหมเหมือนผมลอยจริงนะฮะไป biome ที่ผม เอ้ยผมอะไรล่ะโอ้โห อาร์ ไอ พี อ่ะหนึ่งไป biome ที่เราต้องการฟาร์มสองเก็บหรือล่อใบไม้ที่ลอยๆแบบนี้สามปลูกต้นไม้ที่ biome ที่เราต้องการได้นะฮะเจฆ่า monster ห้าปลูกต้นไม้ biome อื่นนะฮะที่จริงขอตัดห้านี้ทิ้งนะห้าเล่นแองนะเล่นหมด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 นะฮะเออห้าเป็นต้นไม้อะต้นไม้ biome อื่นอะมันมีโอกาสได้ก็ถือว่างับแล้วกันนะงับหมดเลยหกเล่นแองและเจ็ดอันสุดท้ายคือเล่นกระดานนะฮะทุกที่เลยได้หมดนะฮะแล้วก็ Monster monster เนี่ยไม่ใช่แต่ monster ธรรมดานะคือคุณสามารถฆ่าบอสก็มีโอกาส drop นะฮะอ่าโอเคตามนั้นนะฮะ โอเคซึ่งผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเราฆ่าไก่ได้ไหมอันนี้ ต้องไปดูในเว็บนะฮะผมก็ไม่แน่ใจ งั้น ก็คือผมก็เข้าใจแหละว่า นะ โอเค ผมจะไม่รับเพื่อนนอกเกมนะฮะไม่ไม่รับจริงๆนะฮะ จะไม่รับนะฮะแล้วก็จะ ถ้าถ้ามากวนผมเยอะก็จะมิวนะฮะเพราะว่าผมก็ต้อง ขอแบบ ขอชิลมั่งอะแบบก็เข้าใจว่าผมไลน์นะก็ไม่ได้จะ แบบไม่ชอบหรือเกลียดหรืออย่างไรนะอ่าแล้วก็อืมผมขอแนะนำ Discord นะครับเต้นก็ ใช่ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็แนะนำตัวนะถ้าแนะนำตัวคุณจะได้ยศ ครอบครัวนะฮะอ่าถ้าเป็นแฟนคลับนี่ก็กดติดตามนะฮะ แบบเช่นคนไหนเช่นคนนี้นะฮะแบบมาแบบตลอดเลยนะฮะแล้วก็บอกผมด้วยว่ารอคลิปนี่อ่าจริง โอ พี Noob นะฮะก็ถ้าเข้ามา Discord แล้วนะฮะเราชื่อแบบตาม YouTube ผมก็ให้เลยแต่ถ้าชื่อไม่ตาม YouTube แต่ถ้าบอกว่าอ่ะพี่พี่ผมเอง โอ พี Noob นะเก่ง โอ พี Noob นะฮะก็จะให้นะฮะสมมติชื่อว่าอืม ห้าห้าห้าแล้วกันสมมติเข้า Discord มาชื่อห้าห้าห้านะฮะแล้วก็เขาทักมาจากตัวบอกอ่าผมเก่ง โอ พี Noob นะฮะอ่าก็จะได้แฟนคลับไปนะแต่ก็จะไม่ได้ครอบครัว Charming นะฮะก็แนะนำแนะนำผมได้เกี่ยวเขียนไว้แล้วอยากแนะนำชื่อให้รู้จักหรือบอกความชอบอะไรนะฮะห้ามนอกจากแชทแนะนำตัวนะฮะถ้านอกก็จะขออนุญาตลบนะฮะแต่ถ้าลบไปแล้วสามรอบก็ผมขออนุญาต แบนนะฮะก็แค่แค่แนะนำชื่อก็พอแล้วนะแนะนำชื่อชื่อชื่อก็พอแล้วอายุไม่ต้องนะแค่ชื่อก็พอก็เหลือหลายแล้วผมจะได้แบบอ่าห้องเช็คครอบครัวจะได้แบบนี่ฮะก็จะคุยกันนู่นนี่ง่ายนะครับโอเคจนประมาณนี้นะครับก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอขอบคุณค่าห้าร้อยจับนะฮะก็ลดลดขึ้นขึ้นนะฮะก็เข้าใจว่าผมไม่ได้ลงคลิปมันก็ลดแหละเนาะแบบเขาคิดว่าโอ้พี่คุณไม่ลงคลิปละอืมเลิกกิจกรรมก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่าหรืออาจจะเนื่องจาก แบบอื่นนะฮะโอเคซึ่ง ครับโจทย์ที่ผมบอก pineapple เนี่ยได้ทั้ง sunflower strawberry pineapple และบลูเบอร์รี่นะโอเคก็ต้องขออภัยที่คลิปยาวนะฮะจึงละเอียดหน่อยแล้วก็ตลกหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป มาโหวตกันว่าเวลาจะทำคลิปต่อเนี่ย ติดตลกไหมหรือแบบติดนิดนึงหรือไม่ติดเลยแบบเน้นเนื้อหาเน้นเนื้อเนื้อนะไม่เน้นงามก็แบบเนื้อมะพร้าวก็ไม่เอางามนะเททิ้งแล้วเอาเนื้อเอาหหนักเลยนะฮะก็ ไปซื้อ มะพร้าวเผามากินเล่นกันดีกว่านะ <laughs> โอเคโอเคไม่ไม่งอบเลยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณห้าร้อยคลิป ห้าร้อยเจ็ดกว่าๆนะห้าร้อยสิบสองนะกับจากใครนะก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะโอเคก็เดี๋ยวก็ทำเกมอื่นมาแล้วนะฮะโอเคก็ขอจบคลิปจริงๆเลยแล้วกันบอกจะจบจะจบนะโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะแล้วก็เลือกช่องทางผมนะฮะที่ ที่แบบมารับฟังมาแบบฟังอธิบายพวกอะไรพวกนี้นะแบบผมมีอะไรผิดนิดหน่อยก็บอกกันง่ายนะแต่ไม่ขอถ้าอยากก็อย่าหยาบเกินไปนะฮะแบบ พี่ ตลกเกินเอาเอาแบบเนื้อหน่อยดิอ่าแบบลบตลกพวกอะไรพวกนี้แบบ ใช้ภาษาวัยรุ่นได้นะแต่ห้ามใช้คำหยาบอ่ะพูดแบบนี้แล้วกันโอเคครับบ๊ายบายครับ